สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวทัศวรรณ ปรีดาศักดิ์ค่ะ หรือเรียกว่าครูป๊อปก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิภาวีคำทองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะครูจะมานำเสนอนะคะ ขนมมันหน้ากะทินะคะ ซึ่งเป็นของภาคใต้ของเรานี่เองเป็นขนมที่หาทานยากมากณปัจจุบันนะคะ หัวมันนะคะ ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ จะปลูกค่อนข้างเยอะนะคะ แถววิทยาลัยการอาชีพนครศรีธรรมราชของเรานะคะ เป็น พืชผลนะคะที่มีอยู่มากนะคะ นอกจากเราจะใช้เป็นปรุงอาหารแล้ว วันนี้ครูจะทำเป็นขนมหวานให้ น้องๆนะคะ นักเรียนนักศึกษาได้ดูกันนะคะ ในวันนี้เรามีวัตถุดิบหลักนะคะ ก็คือหัวมันนะคะ ขูดละเอียดนะคะ ในจำนวน 1,000 กรัมนะคะ ละเอียดเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปขูดละเอียดนะคะ เราต้องนำไส้แกนกลางของ หัวมันนะคะ ออกก่อน ในที่นี้เป็นหัวมันสำปะหลังนะคะ แบบรสหวานนะคะ ที่สามารถนำมาประกอบเป็นอาหารได้นะคะ ส่วนต่อไปค่ะ เป็นน้ำตาลค่ะ ในถ้วยนี้นะคะ หนัก 500 กรัมนะคะ ต่อไปเป็นหางกะทิค่ะ 300 กรัมค่ะ แล้วก็เป็นเกลือค่ะ 3 กรัมนะคะ ในนี้ก็คือส่วนผสมของเนื้อขนมนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของตัวกะทินะคะ ที่ใช้ในการราดขนมนั่นเองนะคะ วัตถุดิบหลักก็คือหัวกะทินะคะ 800 กรัมค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้า 60 กรัมนะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือค่ะ 3 กรัมนะคะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเราจะ ขั้นตอนแรกจะทำอะไรก่อนค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของตัวขนมมันนะคะ โดยที่1นะคะ แรกเลยเราก็นำมันนะคะ ที่เราได้ขูดละเอียดแล้วนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ถ้าเป็นมันแก่นะคะ หัวมันแก่ ใยของเขานะคะ ค่อนข้างหยาบนะคะ จะไม่ละเอียดแล้วก็จะเป็นเสี้ยนนะคะ เวลาทานไปแล้วก็จะรู้สึกแข็งๆนะคะ ต่อไปค่ะนำหางกะทิค่ะ ลงไปผสมกับ หัวมันค่ะ
อาจารย์คะทำไมเราต้องใส่ หางกะทิก่อนน้ำตาลคะ
อ๋อ ในส่วนของหางกะทินะคะ เขาจะมีน้ำมันนะคะ ซึ่งจะทำให้เนื้อของหัวมันเนี่ยค่ะ นิ่มขึ้นนะคะ ถ้าจะถามว่าใส่น้ำเปล่าได้ไหมได้ค่ะ แต่ความนิ่มของตัวขนมอะค่ะ มันจะนิ่มไม่เหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปก็จะใส่น้ำตาลค่ะ ในที่นี้จะใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะ ทีนี้นะคะเราก็คลุกเคล้าค่ะ ให้เข้ากันนะคะ พยายามคนให้ทั่วนะคะ อย่าให้น้ำตาลเป็นก้อน แล้วก็สุดท้ายคือเราจะปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เกลือจะช่วยในเรื่องรสชาตินะคะ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะคะ ให้ขนมของเรารู้สึกกลมกล่อมนะคะ ต่อไปเมื่อเราคนคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องตักใส่พิมพ์ค่ะ เพื่อที่จะไปนึ่งในลังถึงต่อไปค่ะ และเมื่อเราได้ตัวของขนมแล้วนะคะ ต่อไปเราจะตักใส่พิมพ์นะคะ เพื่อที่จะไปนึ่งนะคะ โดยที่เราจะต้อง รู้ขนาดของพิมพ์ก่อนนะคะ เราจะไม่ตักจนเต็มหรือล้นนะคะ จะเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงนะคะ เพื่อสำหรับใส่น้ำกะทินั่นเอง ค่อยๆตักนะคะ อย่าตักเยอะนะคะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ 2 ใน 3 ของพิมพ์ค่ะ แล้วก็นำไปวางในลังถึงค่ะ
อาจารย์คะทำไมเราใส่2ใน3ของพิมพ์คะ
อ๋อ ที่เราใส่ 2 ใน 3 เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเผื่อพื้นที่นะคะสำหรับไว้ใส่น้ำกะทินั่นเองค่ะ แล้วก็เผื่อปริมาณที่เนื้อของมันนะคะ เขาจะสุกขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เลยต้องเผื่อพื้นที่ไว้นะคะ ไม่ให้ล้นเกินนะคะ ภาชนะที่ใส่นะคะ ให้เป็นฟอยล์หรือเป็นใบตองก็ได้ค่ะ ไม่ค่อยสนับสนุนให้หนูใช้เป็นพลาสติกนะคะ เพราะว่าเราต้องไปนึ่งในอุณหภูมิที่ร้อนนะคะ ต่อไปค่ะ เรานำขนมที่ได้นะคะ ไปนึ่งบนลังถึงค่ะ โดยที่เราตั้งน้ำไว้ ที่เดือดมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นถ้าน้ำไม่เดือดพอนะคะ ขนมก็จะสุกไม่เท่ากัน เอาวางไปเลยลูก ค่ะ ปิดฝา เดี๋ยวเรารอขนมสุกนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 40-50 นาทีเลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกรอบนึงค่ะ ว่าขนมสุกแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของตัวกะทินะคะ ที่ราดขนมนะคะ โดยเราจะนำนะคะ หัวกะทิค่ะ เทลงในอ่างผสมค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ แล้วก็จะเป็นเกลือค่ะ ต่อไปนะคะ คนค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เราได้ตัวของน้ำกะทินะคะ ที่จะราดในตัวขนมแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในส่วนขนมค่ะ ที่เรานึ่งไว้นะคะ มาดูว่าเขาสุกหรือยังนะคะ โดยที่ใช้ส้อมค่ะ จิ้มลงไปในขนมค่ะ ถ้ามีเนื้อติดมาแสดงว่าเขายังไม่สุกนะคะ แต่ถ้าเนื้อเขาไม่ได้ติดมาเลยนะคะ แสดงว่าตัวขนมนะคะสุกแล้ว ลักษณะอย่างนี้ก็คือขนมสุกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะหยอดนะคะ น้ำกะทิที่เราได้ผสมไว้แล้วค่ะ การหยอดนะคะ เราจะหยอดไม่เต็มพิมพ์นะคะ เราจะค่อยๆหยอดนะคะ ต้องถือให้ครูหน่อย จะหยอดอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ อะไรเมื่อเราหยอดนะคะ กะทิเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ คือนึ่งต่อนะคะ ใช้เวลาแค่ 10 นาทีเพื่อให้ตัวกะทิเขาเซตตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูขนมค่ะว่ากะทิของเรานะคะ เซตตัวหรือยัง ถ้าเซตแล้วนะคะ เขาก็จะสุกแล้ว แล้วเราก็สามารถนำมาจัดจานได้เลยค่ะ ในช่วงที่เราเปิดนะคะ ลังถึงนะคะ เราต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีไอร้อนนะคะ ทำให้เรารู้สึกร้อนหรือรู้สึกตกใจ แล้วเราก็อาจจะทำฝาหล่น หรืออาจจะมีอุบัติเหตุขณะทำได้นะคะ เราต้องระวัง หยิบออกมาเลยลูกค่ะ สังเกตได้ว่ากะทินะคะ จะเซตตัวเขาจะไม่เป็นของเหลว เขาจะเป็นชิ้นเดียวกันกับเนื้อมันด้านในนะคะ ถ้าเขายังไม่เซตตัวเขาจะไหลนะคะ ไหลลงมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเข้าส่วนของการจัดตกแต่งจานนะคะ พร้อมที่จะเสิร์ฟนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำนะคะ ใบตองนะคะ เป็นการรองตกแต่งนะคะ เราสามารถตัดเป็นวงกลมก็ได้ค่ะ ตัดเป็นรูปดาวนะคะ เป็นแฉกๆก็ได้ค่ะ แล้วก็เราจะตกแต่งด้วยดอกอัญชันนะคะ ซึ่งดอกอัญชันเราสามารถหาได้ทั่วไปนะคะ ภายในท้องถิ่นของเรา ต่อไปนะคะ เราก็จะนำขนมค่ะ ที่ได้นะคะ มาจัดเรียงใส่จานให้สวยงามค่ะ เท่านี้นะคะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมหน้ากะทิของเราค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็จะได้นะคะตัวของขนมมันหน้ากะทินะคะซึ่งสามารถนะคะทำกินได้ทั้งในบ้านนะคะแล้วก็ตามงานเลี้ยงต่างๆนะคะซึ่งต้นทุนจะถูกมากนะคะเหมาะสำหรับเลี้ยงคนจำนวนเยอะนะคะส่วนถ้วยที่ใช้นะคะก็จะใช้ได้ทั้งถ้วยแก้วนะคะที่เห็นแล้วก็เป็นถ้วยฟอยล์นะคะสุดท้ายนี้นะคะ ครูในฐานะที่เป็นครูภาคใต้ขอแหล่งใต้นิดนึงนะคะก็ เป็นขนมพื้นบ้านของเรานะคะอยากให้โม่น้องๆนะคะนักเรียนนักศึกษาที่ได้แลกคลิปนี้นะลูกครูอยากให้หน่วยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอยากให้หน่วย ได้รักษานะคะขนมโบราณชนิดนี้นะคะค่อนข้างที่จะหากินยากแล้วนะหน่วยตอนนี้เราเข้า ในช่วงที่ว่าเราต้องเรียนออนไลน์ไม่จำเป็นจะต้องมาเรียนในโรงเรียนหน่วยสามารถแลได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะความรู้ทั่วไปนะคะสุดท้ายนี้ครูอยากให้น้องๆนะคะช่วย นำความรู้ที่ได้ในวันนี้นะคะไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยนะคะครูข้อฝาก RTV ดิจิตอลนะคะช่อง53ไว้ด้วยนะคะอย่าลืมมารับชมรับแลกกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ